เราตรงนี้เราพูดกันตรงๆที่ว่าถามว่าเราเข้ามาอยู่เรารู้ไหมว่าที่ตรงนี้เป็นที่สาธารณะถือว่าไม่รู้เด็ดขาด เพราะว่าเรามาอยู่ตั้งแต่ปี 101112 การขึ้นทะเบียนของที่หนองตัวนี้มันขึ้นปี 16 แล้วถามว่า 16 กับ 1011 ใครอยู่ก่อนการถามตรงนี้เอามาอยู่ก่อน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์
ที่ถามว่ามีกรณีร้องเรียนอะไรเนี่ยในส่วนตัวของพี่ไม่ใช่ส่วนตัวแหละในเรื่องที่ร้องเรียนอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นลักษณะเป็นการขัดแย้งระหว่างบุคคลมากกว่าเกิดขัดแย้งจากกลุ่มผู้ร้องผู้ร้องก็คือผู้ที่เสียผลประโยชน์ผู้ร้องบางคนคือผู้ที่เสียผลประโยชน์จากมีเนื้อที่ตรงนี้มีพื้นที่ตรงนี้มีบ้านตรงนี้ให้เช่าก็ขายไป7 ห้อง 8 ห้องค่ะเกิดจากเสียผลประโยชน์แล้วก็จะมาร้องเรียนขับไล่ให้พวกเราออก เพื่อที่ว่าจะสร้างอาคารพาณิชย์เพื่อที่คิดกันเองว่าเพื่อสร้างเสร็จแล้วโดยที่พวกเขาจะได้มาจับฉลาก เพื่อที่พวกเขาจะได้อยู่บ้านกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ขณะนี้นายอำเภอ ได้ตั้งคณะทำงานชุดหนึ่งซึ่งได้ดำเนินการมา ในระดับหนึ่งแล้วนะครับเราสอบปากคำผู้ที่บุกรุกเข้าอยู่อาศัยเดิม 26 27 ราย และก็พยานบุคคลพยานเอกสารเท่าที่มีอยู่เนื่องจากว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาช้านานนะครับทางท่านนายอำเภอเองก็พยายามที่จะ ไปหาในเรื่องของผู้นำที่เป็นที่ศรัทธาที่ถือเช่น ท่านเจ้าคณะอำเภอ เช่นผู้บริหารสถานศึกษาผอ.โรงเรียนในอดีตนะครับ ผู้อาวุโส ที่มาตั้งรกรากในถิ่นฐานบ้านเดิมของหมู่ที่2ซึ่งขณะนี้ได้ประมวลไว้และก็จะสามารถสรุปได้ว่าใครเนี่ยเข้าอยู่อาศัยก่อน 2515 หรือหลัง 2515